สวัสดีครับ ผมนายพิวัฒน์ประหุน คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ผมจะมา present โปรเจกต์ในรายวิชา Drawing โดยผมจะนำเสนอเกี่ยวกับรถเข็นโครงเหล็กสองล้อแบบหลังโค้ง วัสดุและชิ้นส่วนต่างๆของรถเข็นมีดังนี้ครับ หนึ่ง Handle หรือปลอกมือทำมาจากยางพารา ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบสอง มิลลิเมตร ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จำนวน สอง ชิ้น ใช้สำหรับสวมใส่บริเวณที่จับทำให้ผู้ใช้งานไม่เจ็บมือ สอง Body ทำมาจากเหล็ก ขนาดความสูง เก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หกร้อย มิลลิเมตร แผ่นรองยกสิ่งของขนาด สี่ร้อยคูณสี่ร้อย มิลลิเมตร ส่วนของบังโคลนขนาดกว้าง หนึ่งร้อย สูง สองร้อย มิลลิเมตร โครงสำหรับยึดเพลาและล้อทำมุม สามสิบ องศา เชื่อมกับจุดยึดลูกปืนวงนอก เส้นผ่านศูนย์กลาง หกสิบ มิลลิเมตร วงในขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ มิลลิเมตร หลังโค้งขนาด สามสิบคูณสามสิบ จำนวน สี่ ชิ้น และดามกลางขนาด สามสิบคูณสามสิบ จำนวน หนึ่ง ชิ้น โครงจับเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบ มิลลิเมตร ยาว หนึ่งพัน มิลลิเมตร ทำองศาช่วงมือจับที่ความสูง แปดร้อย มิลลิเมตร ทำให้เหลือความสูงของตัวบอดี้ เก้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สาม ล้อทำมาจากสแตนเลสและไนลอน ขนาดล้อวงใน เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อย มิลลิเมตร รูสำหรับใส่เพลา เส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ มิลลิเมตร กว้าง แปดสิบ มิลลิเมตร จำนวน สอง ชิ้น ขนาดยางเส้นผ่านศูนย์กลาง สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง แปดสิบ มิลลิเมตร จำนวน สอง ชิ้น สี่ เพลาทำมาจากสแตนเลส ขนาดความยาว หกร้อย มิลลิเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ มิลลิเมตร ขนาดเกลียว เอ็ม สามสิบ คูณ สามจุดห้า หก จี คูณ ห้าสิบ จำนวน หนึ่ง ชิ้น ห้า น็อตทำมาจากเหล็กขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ มิลลิเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางวงนอก สี่สิบ มิลลิเมตร ขนาดเกลียว เอ็ม สามสิบ คูณ สามจุดห้า หก เอช ขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ